มีแต่สินค้าน่าสนใจทั้งนั้นเลย อุ้ย เอ๊ะมาตอนไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
หนึ่ง สอง สาม ฉันไม่อยู่นะ
ชอบว่ะ ฉันจะพาเธอไปเข้าบ้านผีบ่อยๆ
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมต้องนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ต้องไปทุกที่มั้ยนะฮะ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ The Mall บางแคนะฮะ วันนี้เราจะมางาน เปิดบ้าน The Ghost นะฮะ งานจำชื่องานไม่ได้ บ้านผีสิง ของ The Ghost
เข้าน้ำมาแล้วเหรอ
ไปมาแล้วทางไหนต่อ
ไปชั้น 3อ่ะ
ขึ้นไปชั้น 3ปะ ปกติแล้วผมไม่ค่อยมาห้างนี้บ่อยนะ เพราะว่า ก็ไม่ค่อยมามันอยู่ไกล ปกติไม่ได้อยู่โซนนี้จำทางจำอะไรไม่ได้ฮะ เมื่อกี้จอดรถไว้ก็ จำไม่ได้ว่าจอดรถไว้ตรงไหน เดี๋ยวขากลับก็มั่วๆหาเอา ร้อน
เราบอกแล้วว่ามันร้อนหน่อยนะ
อร่อย
ฮะ
อร่อย
กล่องละ110 บาท
น่าจะเป็นอันนี้แหละ MCC Hall The Mall บางแค อุ๊ย อยากเล่น บ้านบอลก็อยากเล่น เสียงร้องกรีดการ์ด ดูเด็กยิ้มให้ด้วยนะ พี่ลอก
เดี๋ยวก็เอาลูกชิ้นให้กินเลย
กระสือลิ้นยาวจัง สำหรับบัตรโซนนิทรรศการป่าช้าแตกบัตร 100 บาท แล้วก็จะมีบ้านทั้งหมด 4 หลังนะฮะ แยกหลังหลังละ 399 บาท เหมา 4 หลัง 1,290 บาท และฟาสต์พาส 2,000 บาท เลนพิเศษไม่ต้องรอคิวนะฮะ บ้านผีแต่ละหลังก็จะมีบ้านเลขที่ 13 โรงเรียนร้าง ศูนย์อนามัยเก่า แล้วก็สำนักงานหลอน ส่วนเราเลือกโรงเรียนร้างนะฮะ เพราะคิดว่าน่าจะหลอนสุดในบรรดาบ้านทั้ง 4 หลัง
เข้าบ้านไหน
ไม่รู้
อันไหนมันน่ากลัวน่ากลัวค่ะบ้านอะ
น่ากลัวหมดเลย
น่ากลัวหมดเลย
เหมาเลยไหมครับเล่นหมดเลยสี่บ้าน
อุ้ยไม่ไหว
แล้วแต่
อันนี้คือราคาแยกหลังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ399 บ้านละ
แล้วก็นิทรรศการก็ต้องอีกอันหนึ่งใช่ไหม
ถ้าเกิดซื้ออันนี้คือเข้าได้เลยไม่
อ๋อเหรอคะ
ต้องเสียเพิ่มใช่
อ๋อ
ถ้ารีวิวดีๆหน่อยก็จะเป็นสองอันนี้ครับ
อันนี้คือไงนะคะ
รีวิวดีๆแบบว่าน่ากลัวน่ากลัว
อ๋อรีวิวดีๆใช่ไหม เอางั้นเอาโรงเรียนแล้วกันค่ะ
โรงเรียนนะครับกี่ท่านครับ
สองค่ะ
นี่เป็นสินค้านะฮะเสื้อของฝากสำหรับใครที่เป็นแฟน The Ghost Radio นะฮะไม่ควรจะพลาดด้วยประการทั้งปวง มีแต่สินค้าน่าสนใจทั้งนั้นเลย อุ้ย เอ๊ะมาตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะฮะ 1 2 3ทำไมลิ้นยาวจังเลยอ่ะ ผมครับ
ต้องเข้าทางนี้เหรอ สเต็ปซิลต้องเข้าผีบ้างแล้วล่ะ สวัสดีค่ะ
1 2 3ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ตื่นเต้นเหรอ
ฉันตื่นเต้นมากเลยอะค่ะ
ฉันไม่อยู่นะ
ชอบว่ะ
ถ้าถามว่าผมกลัวผีหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ปกติแล้วผมกับผีนี่ก็เหมือนอยู่คนละโลกฮะ ปกติแล้วผมก็จะไม่ค่อยดูหนังผีหรือเสพฟังเรื่องผีๆอะไรเท่าไหร่ฮะ เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดไปนอนไปกางเต็นท์ตอนกลางคืนคนเดียว ผมก็ไม่เคยคิดเรื่องผีเลยนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยกลัวผีเท่าไหร่ แต่ถ้าอยู่กับผีมากๆก็ไม่แน่เหมือนกัน ถ้าเสพอะไรเกี่ยวกับผีๆมากๆก็ไม่แน่เหมือนกัน ผมอาจจะกลัวผีก็ได้
เฮ้ยถ่ายให้หน่อยสิ อยากได้มืดๆอ่ะถ่ายให้หน่อยได้ปะ ไอ้ ฉันจะได้รู้ดีๆไหมเนี่ยงานเนี้ยค่ะ
1 2 3 1 2 3
ควันกำลังออกเลย นี่ไงอารมณ์เหมือนอยู่ป่าช้าเลยนี่ ดูดิ เห็นป่ะ
สนุกดูหนังแล้วตอนนี้
ผีปอบเหรอ
หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ เด็กร้องไห้เลย ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็มีเสื้อ ฮัลโลวีน ของ The Ghost นะฮะ คืองี้ครับพี่แจ็ค ครับผม ครับ The Ghost Radio โรงเรียนวัดร้างไร้ธรรม โอ้นี่ไงผีหัวขาด สำหรับความประทับใจภายในงานนะฮะ โดยส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ค่อยได้มางานอะไรแบบนี้นะฮะ ปกติแล้วเอะอะก็เข้าป่าอย่างเดียวเลย ก็สนุกดีครับ พี่แจ็คใจดี แล้วก็ผู้ดูแลงานทุกคน friendly service ดีมากครับ ประทับใจสุดๆ The Ghost Radio ทำถึงจริงๆ ก็ใครมีโอกาสก็แวะเวียนเข้ามาได้เลยนะฮะ งานจัดถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็น ตู้สติกเกอร์นะฮะ อันนี้คือทางเข้านะ สามารถ จองผ่านออนไลน์ได้ฮะ หรือว่า walk in มาก็ได้นะ
เอายังไงอ่ะได้ฟรีเหรอ หรือยังไง กรุณามองกล้อง 150 บาท
อ้าวเลือกกรอบรูป Select Photo Frame
ที่เราไปมาคือโรงเรียนใช่ปะ
อือฮึ
มีแบบนี้
เงาป่าช้าแตก
ไหนวะป่าช้าอยู่ไหน
Next station 1 2 3
Printing ไปแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ มาแล้วฮะ รู้สึกว่าเฟรมภาพมันแคบไป เลือกแบบแนวนอนดีกว่า อันนี้มันติดขอบเกินไป1 2 3 1 2 3โอเคฮะ ในบริเวณพื้นที่งานกิจกรรม The Ghost Halloween 2 ป่าช้าแตก มีการบันทึกภาพและเสียงเพื่อนำไปใช้เผยแพร่ในสื่อออนไลน์สาธารณะและสื่ออื่นๆตามประสงค์ของผู้จัด เนื่องด้วยกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองส่วนบุคคลหรือ PDPA ทั้งนี้ท่านสามารถถ่ายรูปภายนอกบ้านผีสิงและโซนนิทรรศการลงโซเชียลมีเดียผ่านช่องทางต่างๆของท่านได้ และติด #TheGhostHalloween2 เพื่อสนับสนุนงานของเรา จึงเรียนมาเพื่อทราบ ถ้าสงสัยว่าทำไมมันโล่งนะฮะ เพราะว่าเวลาที่เรามาตอนนี้มัน 2 ทุ่มแล้วนะ 2 ทุ่ม 40 นาที สำหรับบ้านผีสิงนะฮะป่าช้าแตกก็จะมีบ้านเลขที่ 13 31 โรงเรียนวัดร้างไร่ธรรม ศูนย์อนามัยที่ 13 ตำบลดงผีดุ และบริษัท The Ghost Radio กำจัดมหาชน ส่วนอันที่เราเลือกนะฮะ เราเลือกโรงเรียนวัดร้างไร่ธรรมนะฮะ ถ้าใครสนใจจะเหมาทั้งสี่หลังเลยก็ได้ฮะ สนุกมากเลย ถ้ามีโอกาสก็ลองมาเที่ยวกันนะฮะ
สนุกมากเลย กรี๊ดตั้งแต่เดินเข้ายันออกเลย
ทำไมไม่แต่งหน้าผีมา
ไม่แต่งอะเหมือนผีเรา
เราจะกลัวผีหรือผีจะกลัวเรา
กลัวผีวิ่งหนี
และนี่ก็คือบรรยากาศ งาน The Ghost Halloween ปีที่ 2 นะฮะ ป่าช้าแตกที่ MCC Mall The Mall Life Store บางแคนะฮะ งานเริ่มแล้วนะฮะ วันที่ 25 ตุลาคมจนถึง 9 พฤศจิกายนนะฮะ ใครอยู่กรุงเทพ อยู่แถวนี้ก็แวะเวียนมากันได้ฮะ ภายในงานนะฮะ ก็มีของที่ระลึกเยอะแยะมากมายนะฮะ วางขายอยู่ แต่ที่ขายดีที่สุดก็น่าจะเป็นยาดมนี่นะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะฮะ ใครอยากได้ก็ให้รีบมาเลยฮะตอนนี้ อันนี้ก็เป็นของที่ซื้อจาก The Ghost Halloween นะ อันนี้ก็เป็นยาดมนะ กระปุกยาดม The Ghost ผีตานีสวยมากเลยฮะ จริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นติ่ง The Ghost อะไรมากมายหรอกนะฮะ นี่คนอยากมานะ คนอยากมาดูพี่แจ็ค
สนุกมาก แต่มีคนวิ่ง
ไม่มีหรอก ตัดออก
<laughs>
ครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องพวกเราด้วยนะฮะต้องไปทุกที่มั้ยนะฮะ วันนี้ก็แค่นี้แหละครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย